สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ช่วงนี้อากาศร้อน FC แฟนคลับดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บางพื้นที่ก็มีฝนฟ้าตก แต่พิษณุโลกตอนนี้ร้อนมากๆค่ะ แอนอรดีเป็นแขกรับเชิญใจเกินร้อยนะคะ มาที่วัดบ้านหนองถุ่ม ตำบลตู่ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ปังมากๆ FC แฟนคลับหลั่งไหลเข้ามา มืดฟ้ามัวดิน หลังจากจบงานนี้ วันนี้ซอแอนก็ยังเป็นแขกรับเชิญใจเกินร้อย วันนี้มาที่บ้านนาแซง ตำบลนาแซง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นงานที่ 2 วันนี้ซอแอนมี 2 คิวงานนะคะ คิวงานแรกก็จะเป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลคงคลั่งใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นงานแรกของวันนี้ ส่วนงานที่ 2 ก็ที่ร้อยเอ็ดอะค่ะ ที่ใจเกินร้อยนะคะ ค่ำคืนนี้ก็ไปพบกันนะคะ ม่วนกันหน้าเวทีกันได้เลย สรุปวันนี้ซอแอนมี 2 คิวงาน งานแรกก็คืองานประเพณีบุญบั้งไฟที่ร้อยเอ็ด ส่วนงานที่ 2 เป็นแขกรับเชิญใจเกินร้อยนะคะ ที่บ้านนาแซง จังหวัดร้อยเอ็ด เต็มวงเต็มโชว์เหมือนเดิมค่ะ จังหวัดเดียวซอแอนรับ 2 งานสุดปังเลยค่ะ FC แฟนคลับ ใครที่อยู่แถวร้อยเอ็ด ถ้าไปทันที่งานประเพณีบุญบั้งไฟไปให้กำลังใจกันได้นะคะ วันนี้วันเสาร์ตรงกับวันหยุด หรือจะไปให้กำลังใจช่วงค่ำคืนนี้ก็ได้ค่ะ ที่บ้านนาแซงนะคะ คณะหมอลำใจเกินร้อยจะขึ้นเวทีที่นั่น รับรองม่วนสนุกเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครสะดวกเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ อย่างที่แอดบอกช่วงนี้ฝนฟ้าอาจจะมีตก FC แฟนคลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังเตรียมร่มไปด้วยก็ดีค่ะนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟัง คนใหม่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร ไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ